มะนาวไม่ออกดอกนะคะ บ้าใบ หมดรุ่นแล้วไม่ยอมติดดอกสักที วันนี้เราจะพาเพื่อนๆค่ะ มาทำเคล็ดลับในการบำรุงมะนาวของเราให้ออกดอกนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องป๊อป channel นะคะ วันนี้ป๊อปจะพาทุกคนมาบำรุงมะนาวนะคะ มะนาวของใครบ้าใบแล้วไม่ชอบไม่ไม่ยอมออกดอกเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องป๊อป channel นะคะ คลิปนี้ป๊อปจะพาทุกคนมาบำรุงมะนาวนะคะ มะนาวของเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีอาการบ้าใบไม่ยอมออกดอกนะคะ หรือว่าติดลูกแล้วหมดรุ่นไปแล้วนะคะ แล้วทีนี้ไม่ยอมมีดอกสักทีนะคะ เราจะมาทำเคล็ดลับในการบำรุงมะนาวของเรานะคะ ให้กลับมาติดดอกแล้วก็ออกผลอีกครั้งนะคะ ด้วยวิธีการง่ายๆเลยค่ะ แค่เราใช้ตัวนี้เลย นี่ ตัวนี้จะเป็นขี้เถ้าถ่านนะคะ ป๊อปจะใส่แก้วมา แก้วน้ำอัดลมเหลือใช้ แก้วน้ำอัดลมที่เราใช้แล้วเนี่ยค่ะ ครึ่งแก้วนะคะ ถังน้ำค่ะ ใส่น้ำมาสิบลิตรนะคะ เราจะใช้ครึ่งแก้วนี้ ตัวขี้เถ้าถ่านเนี่ย เขาจะมีความเป็นด่างสูงนะคะ แล้วก็จะมีแคลเซียมกับโพแทสเซียมนะคะ ที่จะไปช่วยทำให้ต้นไม้ของเพื่อนๆนะคะ ที่เป็นไม้ทานผลนะคะ ติดดอกนะคะ ออกผลได้ดีนะคะ ตัวนี้คือตัวช่วยที่ดีมากๆเลยค่ะ แต่อัตราในการใช้เราก็ต้องใช้แบบที่เจือจางนะคะ ก็คือใส่แบบพอดีพอดีนะคะ อันนี้ก็เป็นอัตราส่วนที่ป๊อปเตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใช้ได้กับพืชของเราเลยนะคะ เดี๋ยวป๊อปจะนำขี้เถ้าเนี่ยค่ะ เทลงไปในนี้เลยนี่ค่ะ เทลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปจะเป็นตัวช่วยเสริมนะคะ ก็จะเป็นผงชูรสค่ะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ป๊อปไม่ใส่เยอะนะคะ ใส่แค่หนึ่งช้อนชาพอโมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือว่าผงชูรสของเรานะคะ ก็จะไปช่วยในการบำรุงต้นพืชนะคะ ให้แข็งแรงแล้วก็เร่งรากเร่งเร่งผลของพืชด้วยนะคะ คนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำตัวเนี้ยนำไปรดที่โคนต้นมะนาวนะคะ สูตรนี้ใช้เดือนละครั้งเท่านั้นนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ ต้นมะนาวของป๊อปนะคะ ต้นนี้ มีอาการแบบบ้าใบนะคะ ติดลูกน้อยมากนะคะ เขาลูกเขาหมดรุ่นไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะลดไปเลยค่ะ สิบลิตรนี่แหละนะคะ ลดลงไป ที่โคนต้นเขา เท่านี้นะคะ มะนาวของเพื่อนๆก็จะติดดอกออกผลเยอะนะคะ อันนี้ก็เป็น ต้นที่เรา ลดไปก่อนหน้านี้นะคะ นี่ใช้สูตรนี้จะใช้ลดเดือนละหนึ่งครั้งนะคะเพื่อนๆนี่ ลูกเต็มต้นเลยเห็นไหมคะนี่ ลองไปทำตามกันดูนะคะ เคล็ดลับง่ายๆในการบำรุงมะนาวนะคะของป๊อปนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามา ติดตามนะคะ รับชมคลิปวิดีโอของ Pop Channel นะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอของป๊อปนะคะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเนี่ยไม่มากก็น้อยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ